สวัสดีจ้า อยู่กับ Kukku นะคะ และเกม Line Rangers ซีซั่นที่ สาม นะคะ กับการตะลุยด่านของแก๊งแซลลี่นะ ก็วันนี้นะคะสำหรับแก๊งแซลลี่เนี่ยจะได้เจอกันเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่าแก๊งแซลลี่นะคะจะตะลุย Savage Plant ในด่านสุดท้ายด่านที่ สองร้อยห้าสิบสอง ในวันนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนแก๊งแซลลี่นะคะ ก็เอาใจช่วยแก๊งแซลลี่ในวันนี้ด้วยนะ มาแล้ว Savage Plant ด่านที่ สองร้อยห้าสิบสอง นะคะ เป็นด่านสีแดง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเอาชนะได้ไหมนะ เรามาลองดูดีกว่า ห้าวหาญมากไม่เอาเพื่อนไป ฉันคิดถูกใช่ไหม โอเค ตามเดิมนะคะ กดตัวออกไปด้วยนะ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยมันจะไม่ยอมส่งตัวเราออกไปนี่ไง เนี่ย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 เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม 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 นั่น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  เฮ้ย จนถึงฐานแล้ว พัดไปก่อน แล้วก็แช่ด้วย แซลลี่ยังเดินมาไม่ถึงเลยประเด็น โอเค ตอนนี้ต้องรีบเรียกตัวแซลลี่นะคะ ออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะ อืม มันยากเพราะเป็นด่านสีแดงนี่แหละ ตอนนี้นะคะ เราสามารถยันอยู่ได้เพราะว่าแซลลี่ ไอ้นี่แท้ๆเลยนะ แมชชีนโก อะไรเนี่ย เออ ที่มันแบบให้มันช็อตช็อตอะเห็นปะ อุ๊ย มีหมาป่ามาช่วยแทงอะ ดีเด โอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ดีก็เดินมาอะไรวะ โหดเหลือเกิน โลกนี้มันอยู่ยากจริง มีใครได้ข่าวไอ้นี่บ้างไหม คือตอนนี้นะคะในโลกโซเชียลนะคะ ก็มีการเมาท์มอยกันเยอะแยะมากมายนะสำหรับเรื่องตุ๊กตาลูกเทพ เออ ถ้าใครไม่รู้นะคะว่ามันคืออะไรนะคะ ลองไป search อากูดูนะ ตุ๊กตาลูกเทพนะคะ เดี๋ยวนี้คือประเทศชาติประเทศไทยนะคะ เริ่มอยู่กันแบบแปลกๆแล้วนะ ก็บูชาตุ๊กตากันนะคะ อันนี้โอ้โหไม่ได้ลบหลู่นะ คือสมม-สมมุติว่าใครเชื่อเนี่ยก็ ก็ปล่อยเขาเชื่อไปนะคะ แต่ว่า เอ่อ หลังๆอ่ะมันเริ่มแปลกๆนะ เหมือนแบบว่าต้องให้ข้าวให้น้ำพาไปเดินเล่นต้องสอนหนังสืออะไรเงี้ย ซึ่งแบบ อืม ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ แต่ว่า ก็ <laughs> เอาที่เหมาะสมแล้วกันนะ ชนะแหละ จริงๆนะเรื่องเนี้ยขอเมาส์นะ เพราะว่าคือไม่เคยเจอกับตัวเองจริงๆ หมายถึงว่าไม่เคยไปไปเดินห้างแล้วเจอคนถือนะ แต่ว่าเคยเอ่อเวลาไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ย ที่ร้านบางร้านเนี่ยเขาก็จะมีตุ๊กตาลูกเทพเอาไว้กราบไหว้บูชา เป็นสิริมงคลเหมือนกับให้การขายของดีนั่นนี่โน่น ซึ่ง มันก็โอเค make sense นึกออกไหมแบบว่าโอเคบูชาก็คล้ายๆเราไหว้พระขอพรอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันเริ่มมีแบบแปลกๆเหมือนแบบ พาไป เดินเที่ยวด้วย ไม่ว่าจะไปไหนก็ต้องพก แล้วคิดดูดิ ไปดูหนังก็เห็นคนถือไปด้วยอย่างเงี้ย คือมันก็ รู้สึกแปลกๆนิดนึง ไปนั่งกินบุฟเฟ่ก็นั่งด้วยอย่างเงี้ย แต่คือแบบไม่ใช่นั่งแบบนั่งตักนึกออกปะแบบจัดอีกที่นึงให้นั่งเลย มันก็ดูแบบ เฮ้ย เอาเป็นว่าอยู่บนพื้นฐานของวิจารณญาณแล้วก็ <laughs> สติ สติ ตั้งสติกันนิดนึงให้มันสตรองกันนิดนึงนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ บ่นมากแล้วนะคะ ก็แซลลี่นะคะ แก๊งแซลลี่ ขออำลาแก๊ง LINE Rangers ไปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าในด่านหน้านะคะ เราจะเปลี่ยนแก๊งมาเล่นกันแล้ว วันนี้แก๊งแซลลี่ก็ต้อง bye bye แล้วนะคะ แซลลี่เต้นเป็นของขวัญทิ้งทวนนี่ทิ้งทวน เจอแซลลี่เต้นเข้าไปเป็นไงบ้างนะคะ เงิบกันไปตามกัน เต้นได้น่าเกลียดมาก ไม่ได้มีความน่ารักเลย อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ลาไปกับแก๊งแซลลี่แล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เจอกันใหม่ใน map หน้านะคะ แล้วมาดูกันว่าจะเป็นแก๊งอะไร วันนี้ก็กูลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์คลิปกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย